สวัสดีครับ แปลงเดิมเจ้าของนาเดิมครับแต่คนละพื้น6 คันอีกแล้วครับ นี่1 2 3 4ครับโน่นข้างบนอีก2ครับ5 6 6 คันเหมือนเดิม รถติด ปักเก่าครับปักขาวที่แล้วเลย ครึ่งคันเลยไงภูมิ เฮ้ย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  โอ้ยเล็กแล้วเสียงฝาดเลยอะ ใจเย็นไอ้น้อง โอ้ นี่ครับดินแปลงนี้มันแปลกไงครับ พอดึงตึงปุ๊บสุดเลยครับ แล้วก็ใส่พายครับใส่พายเอาเอา เอา เอา อันนั้นไม่ได้ดึงนะอันนั้นเป็นกำลังใจ โอเคขึ้นครับ เฮ้ยเฮ้ยไม่ขึ้นว่ะ โอ้ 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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว หลุมแรกของวันนี้ครับ เป็นไงถามความรู้สึกหน่อยดิ เป็นไง เป็นไง เนี่ย โดนพี่เอหลอก เจ้า น้องมันบอกว่าพี่เอหลอกให้ลงปัก รถติด เห็นแล้วดิ่งก็ใส่เลยยิ้มเลยอ่ะ ก็คราวที่แล้วผมปั่น2 คันครับมาตั้งแต่เช้าอ่ะกลับ2 ทุ่มนะครับแปลงนี้
เอนำน้องมาเห็นพี่บัวขึ้นแท้
เอาไม่ได้บอกอ่ะ รอยแรกครับ เดี๋ยวดูอีกแล้วมันต้องมีครับ เอารอดไม่รอดเอา เอารอดไม่รอด เฮ้ยไปได้วะ ดูคันนี้หน่อยดูคันนี้หน่อย ดูตัวน้อยหน่อย นี่ครับ L40 นี่ก็ L40 ครับงานบน เอาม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 า เน่เน่เอามาตลิก ขาเปิด ไอ้งุมงามงุมงาม <laughs> ไม่ติด เดี๋ยวจานเดี๋ยวจาน จานบอกยอมไม่ได้ต้องเก็บให้หมด เอา เฮ้ยมีจิตนี่ ไปดูวิ่งหนูกันบ้างครับ อ่ะปั่นไปปั่นมากากบาทหายครับ เป็นเรื่องเลยตอนนี้ เฮ้ยนั่นน่ะแก๊กๆอ่ะ เดี๋ยวหากากบาทก่อนครับ ทำจะหาจับป่า เอา จอดติดครับอันนี้จอดติด อันนี้จอดติดใช่ไหม จอดแล้วก็ติด จอดติด ไม่ได้ปั่นติดนะจอดรอเขาจอดติด โอ้บิดล้อเลยวะ โอ้ค่อนล้อหลังเลยครับ โอ้ L40 อะ ฝั่งนี้ก็ลมฝั่งนู้นก็ลมจะดึงไงวะ โซ่ใหม่อะ แล้วปั่นนาเจอโซ่เส้นหนึ่งนะครับเฮ้ยดึงบิดอย่างนี้เลยกันนะ ขาดครึ่งนะ โอ้โหขาด เฮ้ยไม่ได้มันขวางมันขวาง โอ้โหดึงโหด โอ้ใจคอดึงย้อนเก็บนะคิดดูเนี่ย ดึงย้อนสอนด้วยอ่ะ <laughs> เหลือไว้ให้ดึงด้วยนะ โดนหน้าแงน ผมถอยผมถอยเดี๋ยวอาจารย์ดึง ก็ไม่ติดน่าเกลียดจากแล้วจอดติดเนี่ย <laughs> ตอนปั่นไม่ติดจอดติดแม่ เอา เปิดติดอ่ะ มันหล่มสองฝั่งเลยนะครับทุกคน นี่ครับมันหล่ม อ้าวภูมิเอา อ้าว
จอดปั่นไม่ติดนะจอดติด โรตี
โลเซ อ๋อขึ้นขึ้นขึ้นไป ทำไปขึ้นในคันหน้าจะจมแล้วนะ เอาเฮ้ยจานมันก็ใจเย็นได้ไอ้วะ เอาดึงข้ามขาดครึ่ง เอา มันดึงโหดเลยวะ เออ ไปไปไป